สวัสดีครับ ผม Vichien Lao-amornphunkul วันนี้ผมมีเทคนิคเกี่ยวกับการเพาะเชื้อจุลินทรีย์ให้ได้มีความบริสุทธิ์ สูงๆนะแล้วก็ใช้เวลาในการเพาะขยายเนี่ยไม่นานนะอาจจะใช้เวลาเพียงประมาณ สามถึงสี่ วันก็ได้เชื้อที่มีความเข้มข้นสูงนะไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการหมักเพาะเชื้อนะสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะปัจจัยหลักๆเนี่ยที่จะเป็นตัวส่งเสริมให้ เพาะเชื้อได้ ค่อนข้างจะบริสุทธิ์แล้วก็ย่นระยะเวลานะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆเนี่ยฮะ ข้อแรกเนี่ยคือภาชนะที่ใช้ทำเนี่ยนะจะต้องมีความสะอาดนะฮะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นสเตอไรล์นะฮะเราจะต้องกำจัดเชื้อที่ติดมาเนี่ยพยายามกำจัดออกไปให้ได้มาก ที่สุดเท่าที่จะมากได้นะอย่างของผมเนี่ยขวดพวกนี้เนี่ยนะผมจะต้มน้ำร้อนนะฮะให้เดือดนะฮะแต่ว่าเราจะเทใส่ไปลวกทันทีไม่ได้นะฮะเพราะว่าภาชนะเหล่านี้เนี่ยนะเขาจะอ่อนตัวแล้วก็ภาชนะจะแฟบ เสียรูปทรงได้นะฮะน้ำที่เราต้มเดือดแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เขาอุณหภูมิลดลงเหลือประมาณสักเก้าสิบองศาเซลเซียสนะฮะแล้วก็เทใส่ ลงไปภาชนะที่เราจะใช้นะฮะแล้วก็ปิดฝาเขย่าแล้วก็จากนั้นเทน้ำทิ้งไปนะฮะอันนี้ภาชนะที่สะอาดเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะฮะต่อไปข้อที่สองนะฮะ อาหารเลี้ยงเชื้อที่เราใส่ลงไปในนี้นะฮะต้องมีความเข้มข้นนะฮะในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าระดับเจือจางเนี่ยเวลาช่วงที่เขา แพร่พันธุ์มากๆเนี่ยทำให้สารอาหารของเขาเนี่ยจะลดน้อยลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องใช้ระยะเวลาในการขยายเนี่ยนานเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลา สองถึงสาม สัปดาห์หรืออาจจะถึงหนึ่งเดือนเลยนะฮะ อีกข้อหนึ่งนะข้อสามนะฮะเเราอย่าใส่ อาหารเลี้ยงเชื้อไปปริมาณมากจนเกินความจำเป็นนะฮะเลยจะกลายเป็นว่าจะเหลือที่ช่องว่างเนี่ยสำหรับเติมเชื้อ เอ่อเชื้อหัวเชื้อลงไปเนี่ยได้น้อยลงนะฮะเพราะเรามีความจำเป็นเนี่ยเอ่อจะต้องเอ่อใช้อาหารเลี้ยงเชื้อนะประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรนะฮะ อย่างในในขวดนี้นะฮะ เอ่อผมจะมาสาธิตเนี่ยเอา วัสดุเหลือใช้จากในครัวเรือนนะฮะคือเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาเฉพาะไข่มาเพาะหรือว่าใช้ของเอ่อ เป็นต้นว่า เอ่อ สารปรุงรสอะไรนะฮะที่เขาทำสำเร็จรูปนะฮะ ผมก็อยากจะใช้เทคนิค ที่ สามารถลดต้นทุนได้นะฮะอย่างขวดนี้นะผมนำ หัวหัวปลานะฮะและเครื่องในของปลานะฮะไส้ปลาเราไม่ใช้นะฮะอันนี้ผมเอาหัวปลากับ เครื่องในนะฮะหนึ่งร้อยกรัมนะต่อน้ำหนึ่งลิตรออกไปต้มต้มนะฮะเสร็จแล้วก็ผมใส่ในขวดนี้นะฮะ ประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตร อันนี้ก็เอาไว้เติมหัวเชื้อนะฮะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะฮะที่เป็นปัจจัยทำให้เชื้อเนี่ยมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นนะฮะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเอามา เป็นอาหารเขานะฮะต้องพยายามนะทำเพิ่มความสะอาดลงไปนะฮะอีกข้อหนึ่งนะข้อสี่นะฮะ เรามีความจำเป็นนะฮะจะต้องใส่สารบางตัวนะฮะเพื่อที่จะเป็นตัวสนับสนุนให้เชื้อจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยเขา สามารถนำไปใช้ เอ่อเป็นอาหารหรือว่าเป็นแหล่งคาร์บอนของเขาได้นะฮะแต่ว่า จุลินทรีย์ชนิดอื่นเนี่ยจะถูกยับยั้งหรือว่าไม่สามารถ เอา สารที่เราใส่ลงไปใช้ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมว่าให้จุลินทรีย์น้ำแดงเจริญเติบโตได้เต็มที่นะฮะไม่จำเป็นต้องมีเชื้อตัวอื่นมาเบียดเบียนมารบกวนอันนี้ก็จะเป็นตัวส่งเสริมให้จุลินทรีย์น้ำแดงได้เจริญเติบโตเต็มที่นะฮะสารที่ผมจะใช้นะอันนี้ผม จะให้ดูนะฮะ มีแคลเซียม โพรพิโอเนตนะฮะกับโซเดียม เบนโซเอตนะฮะ ตัวนี้มีลักษณะเป็นผง สีขาวนะฮะเป็นผงสีขาวนะฮะ อันนี้ ลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆสีขาวนะเออสองตัวนี้นะฮะสองตัวนี้ เวลาเราใส่ไปในนี้เนี่ย ใส่เพียงหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะฮะสองตัวนี้ก็จะไปทำหน้าที่นะฮะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อยีสต์นะฮะในเมื่อเชื้อราเชื้อยีสต์ในนี้เนี่ยนะหรือว่าที่ติดมากับ ในส่วนสิ่งต่างๆที่เราใช้ในการเพาะขยายเนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารนะแย่งพื้นที่กับ จุลินทรีย์น้ำแดงนะฮะ ครับอีกสักครู่นะผมจะมามาสาธิตนะจะทำให้ดูต่อไปนะแล้วก็ถ้าเราต้องการเชื้อเนี่ย มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปอีกนะเราสามารถใช้นะกลีเซอรีนนะหรือกลีเซอรอลนะอันนี้นะอันนี้ลักษณะเป็นของเหลว ค่อนข้างใสนะเหนียวนะมีความความหวานเล็กน้อยนะฮะ เขาจะเป็นแหล่งคาร์บอนนะให้กับจุลินทรีย์น้ำแดงนะ ซึ่งส่วนใหญ่เชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถ ใช้แหล่งคาร์บอนจาก กลีเซอรอลหรือกลีเซอรีนตัวนี้ได้นะมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะ ให้จุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยสามารถใช้แล้วก็เอาไปเจริญเติบโตได้เต็มที่นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะโซเดียมซัคซิเนตนะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เอ่อก็เช่นเดียวกันนะฮะเอ่อเขาจะเป็นแหล่งคาร์บอนให้กับจุลินทรีย์น้ำแดงนะฮะแต่ว่า จุลินทรีย์ทั่วๆไปแบคทีเรียทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะเขาจะจะไปเบรกเชื้อตัวอื่นนะทำให้ตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็ ในที่สุดก็จะหมดไปตายไปนะฮะก็จะเป็นโอกาสให้ จุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยก็สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะฮะไม่มีจุลินทรีย์สายพันธุ์อื่นเนี่ยจะมาแข่งแย่ง แย่งสารอาหารแย่งพื้นที่นะฮะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้หัวปลาเครื่องในปลาเราไปต้มนะฮะร้อยร้อยกรัมใส่น้ำไปหนึ่งลิตรต้มนะฮะเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้นะให้อุณหภูมิลดลงเหลือประมาณสักเก้าสิบองศา จากนั้นเทใส่ขวดในนี้นะฮะเทใส่ขวดนี้เสร็จแล้วก็ รอสักพักหนึ่งนะฮะ ให้เขาอุณหภูมิเย็นลงเหลือประมาณสัก สามสิบกว่าถึงสี่สิบองศานะฮะแล้วก็ นำ จุลินทรีย์น้ำแดงมานะฮะ หลังจากที่ผมใส่ ตัวหัวเชื้อลงไปแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้ลงไปนะแคลเซียมโปรพิโอเนต แคลเซียมโปรพิโอเนตเนี่ยใช้ในอัตราประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นปิดฝา นะเราเอาอันนี้ไปตากแดดนะฮะ ประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะฮะแล้วก็ทุกๆวันนะให้กลับขวดอย่างนี้นะ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะฮะ ประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยก็กลับมาแดงแบบนี้เช่นเดิมนะฮะทีนี้ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้หรือสารอื่นไปบล็อกหรือไปเบรกเนี่ยนะ จะต้องใช้เวลาอาจจะสามสัปดาห์ขึ้นไปนะฮะถึงจะแดงเป็นแบบนี้นะทีนี้ ถ้าเผื่อเราไม่สะดวกที่จะทำอันนี้นะฮะเราอาจจะใช้ไข่นะฮะแต่ถ้าบางบางคนไม่ใช้ไข่ หัวหัวปลาก็ไม่ใช้นะฮะเราก็สามารถใช้โครงกระดูกไก่ก็ได้เนี่ยเหมือนกันนะโครงกระดูกไก่แล้วก็เอาร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะฮะไปต้มวิธีเดียวกันกับแบบนี้ทำแบบนี้นะฮะอันนี้วิธีใช้ไข่นะอีกสักครู่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะฮะคือขั้นตอนการทำเนี่ยควรจะทำไข่เนี่ยให้สะอาดนะฮะ ระหว่างการทำจะได้โอกาสที่ เชื้อจากภายนอกติดปะปนในนี้นะต้องพยายามทำให้ โอกาสที่ติดเชื้อสู่ภายในเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะอันนี้จะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์หรือว่า โพวิโดนไอโอดีนก็ได้นะฮะผมจะหยดโพวิโดนไอโอดีนลงไปที่เปลือกไข่นะฮะ รวมทั้งภาชนะที่เราใช้เจาะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเขย่า คือลักษณะนี้นะเราไม่ต้องไปกังวลนะฮะระหว่างที่เราต่อยไข่บนภาชนะบนจานชามแล้วเอาช้อนมาตีเนี่ย ถ้าจานชามช้อนที่เราทำไม่สะอาดเท่าที่ควรนะแล้วรวมทั้ง เชื้อต่างๆเนี่ยที่อยู่ตามเปลือกไข่เนี่ยมีโอกาสนะติดปะปนในในไข่ได้นะฮะ ทำแบบนี้นะฮะ โอกาสที่เชื้อจากภายนอกหรือผิวไข่นะฮะปะปนเข้าไปในนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะ จากนั้นนะอันอันนี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะไข่หนึ่งฟองนะฮะเราจะมาทำ สองขวดนะฮะ ถ้าเราทำหลายๆขวดมากกว่านี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าปริมาณสารอาหาร นะฮะ มันจะจางนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ในการขยายอาจจะ สองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเลยนะถ้าจางมากๆนะฮะ ถ้าเข้มข้นแบบแบบนี้หนึ่งฟองนะทำลิตรครึ่งได้สองขวดนะฮะอันนี้ก็ใช้เวลาสั้นนะฮะ เราก็มาแบ่ง เสร็จแล้วเราก็เติมสารตัวนี้ไปแคลเซียมโพรพิโอเนต นะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เติมน้ำลงไปนะฮะให้ปริมาตรรวมในนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรทั้งหมด เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ครับ เสร็จแล้วก็เติมหัวเชื้อลงไปนะ ปิดฝาเขย่านะฮะทีนี้เราก็เอาไปตากแดดไปตากแดดประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะแดงแบบนี้เช่นเดิมนะเพราะว่าในนี้เขาจะไม่มีคู่แข่งขันพวกเชื้อราเชื้อยีสต์แล้วก็แบคทีเรียเนี่ยบางชนิดนะก็เป็นโอกาสที่ดีนะที่จุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ เต็มที่นะฮะทีนี้ถ้าเราต้องการเนี่ย เชื้อที่เพาะขยายอันนี้นะมีความบริสุทธิ์เพิ่มมากกว่านี้นะเราอาจจะมีความจำเป็นต้องเพิ่มอีกสองตัวนี้ลงไปนะฮะ นะ กลีเซอรีนหรือว่าไกลซิลอลนะคือตัวเดียวกันนะฮะเติมลงไปเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งคาร์บอนให้กับจุลินทรีย์น้ำแดงนะเช่นเดียวกันนะโซเดียมซัคซิเนตนะถ้าเราเติมลงไปเนี่ย จุลินทรีย์บางชนิดที่เขาสามารถใช้ตัวนี้ได้เนี่ย แต่ว่าโอกาสที่เขาใช้สองตัวนี้ได้เนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วไม่มีแล้วนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีของจุลินทรีย์น้ำแดง ทีนี้สำหรับผู้ที่ มีความประสงค์ที่จะ คัดเลือกสายพันธุ์เองนะจากแหล่งน้ำ ธรรมชาติ หรือว่าจากจากแหล่งน้ำโสโครกตามชุมชุมชนบ้านเรือนนะก็สามารถทำได้นะฮะผมจะมีสูตรอาหารเลี้ยงเชื้อนะฮะอันนี้เป็นสูตรอาหารเลี้ยงเชื้อนะฮะ เอ่อ อันนี้จะมีแต่ละตัวฮะ เราใช้อันนี้นะฮะชั่งสารในนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ละลายใส่ในน้ำหนึ่งลิตร เอาเข้า autoclave นะ คือต้องทำให้ถึงขั้น sterile คือปราศจากเชื้อทุกชนิดนะฮะเอ่อเวลาเข้าเครื่อง sterile แล้วรวมทั้งภาชนะที่ใช้เพาะขยาย ก็ต้อง sterile ด้วยนะฮะแล้วก็เอาเอา เอาอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยเทใส่ขวดนะฮะ เอ่อเพาะขยายเนี่ย แล้วก็ เอาน้ำโสโครกที่เรา เก็บมาเนี่ยมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์น้ำน้ำแดงปะปนมาด้วยฮะแล้วก็ใช้จุลินทรีย์น้ำน้ำแดงเอ่อเลี้ยงในขวดเนี่ยที่ที่ ใส่อาหารเลี้ยงเชื้อนี้ไปนะฮะเอ่อใช้เวลาบ่มประมาณ สามถึงสี่ วันนะฮะเอ่อเราจะเริ่มละเห็นขวดที่มีสีแดงหรือสีน้ำตาล นะฮะ เอ่อเราก็เลือกเฉพาะขวดสีแดงนะฮะทีนี้ขวดสีน้ำตาลแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยนะเขาก็เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยเหตุที่ pigment เขาเนี่ยเป็นคนละชนิดกับจุลินทรีย์น้ำแดงของเขาเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้น เวลาทำได้เนี่ยขวดนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ ขวดส่วน กลุ่มที่เป็นสีแดงก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะอาหารที่ส่วนอาหารที่เลี้ยงเชื้อเมื่อสักครู่นะฮะ ช่วงที่เราไปเข้า autoclave เนี่ยก่อนเข้าเราต้องเติม สาหร่ายผงนะสิบห้ากรัมลงไปนะฮะแล้วเทใส่จานเลี้ยงเชื้อนะฮะแล้วก็เอาน้ำโสโครกอะนะฮะ เราไปนำมานะโดยใช้ลูป เป็นมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเข็มแต่ว่าเป็นวงทรงเป็นวงกลมนะไปแตะน้ำอันนั้นมานะแล้วเขี่ยเชื้อในอาหารเลี้ยงเชื้อนะฮะ แล้วก็ไปบ่มนะฮะแล้วก็ไปคัดเลือกเนี่ยโคโลนีที่มีสีแดงนะสีแดงนะฮะแล้วก็จากนั้นมาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะฮะแล้วก็ เอาแต่ละกลุ่มสีแดงเนี่ยมามาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วก็แยกลักษณะ ความแตกต่างจากรูปเซลล์นะฮะเออมันจะมีชนิดที่เป็นเซลล์สปริงเป็นเกลียวนะฮะแล้วก็เป็นป้อมกลมป้อมเล็กป้อมสั้นนะฮะเราก็ต้องแยกมาเป็นกลุ่มอันนี้ก่อนนะฮะอันนี้ก็จะได้เป็นกลุ่ม genus คร่าวๆแล้วนะฮะจากนั้นเราก็จะต้อง ไปทดสอบนะฮะให้ ทดสอบทางชีวเคมีนะฮะก็จะแยกถึง genus แล้วก็สปีชีส์นะฮะทีนี้ก็จะได้สายพันธุ์ที่เราต้องการใช้นะฮะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคนะฮะ นำเสนอเท่านี้นะฮะหวังว่าเทคนิคเหล่านี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ติดตามแล้วก็สามารถเนี่ยนำไปใช้ นำไปพัฒนาแล้วก็ใช้ใน ชีวิตประจำวันของท่านนะฮะหรือใช้ใน อาชีพประกอบอาชีพการเกษตรของท่านในการบำบัดน้ำนะฮะบำบัดของเสียแล้วก็ จุลินทรีย์นี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านนะฮะช่วยในการเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานแก่สัตว์เลี้ยงหรือว่า พืชนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะสามารถติดตามผมได้ที่ channel ของผมนะอันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำแดงนะฮะ ครับ สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ย ผมจะบรรจุจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยลงในภาชนะ ที่ใหม่เนี่ยยังไม่ผ่านการใช้งานเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ท่านได้รับเนี่ยจะสะอาดนะฮะนอกจากนี้ทางผมยังมีสารตัวนี้นะฮะ สารตัวนี้ มอบให้ท่านนะฮะท่านสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยไปผสมกับ ในคลิปของผมนะที่นำเสนอวิธีการขยายเชื้อนะแล้วก็ท่านใส่ตัวนี้ลงไปนะผมมอบท่านมอบมอบสารตัวนี้ให้ท่านไปเพื่อที่จะ เเวลาท่านเพาะขยายเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีเชื้อราเชื้อยีสต์หรือเชื้อจุลินทรีย์ตัวอื่นเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นติดปะปนมาในระหว่างขยายนะฮะครับ ทำให้ท่านเนี่ยสามารถขยายเชื้อได้เร็วใช้เวลาเวลาสั้นนะได้เชื้อที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ครับอันนี้วันนี้ผม นำเสนอท่านในราคาชุดละหนึ่งลิตรนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ